รมณ์การเสริมพลังบทบาทหญิงและชายเพื่อการเลี้ยงดูบุตรอย่างมีคุณภาพในวันนี้ ซึ่งนับเป็นอีกก้าวหนึ่งของการขับเคลื่อน นโยบายสำคัญของรัฐบาลไปสู่ภาคปฏิบัติ และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างเป็นรูปธรรม ความจริง เจ้าหน้าที่เขียนมาให้ผมอ่านกล่าวเปิดเนี่ยอยู่ในวีดิทัศน์หมดแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า จะไม่พูดซ้ำ แต่ว่าถ้าจะไม่พูดเลยเนี่ยเนื้อหาการกล่าวเปิดมันก็จะไม่มี ก็อยากเรียนแต่เพียงว่า ภารกิจของพวกเราทุกคนในวันนี้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบันมาตรา สี่สิบแปด ที่กำหนดให้สิทธิของมารดาในช่วงระหว่างก่อนและหลังคลอด ย่อมได้รับการคุ้มครองและช่วยเหลือตามที่กฎหมายบัญญัติ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคน ตลอดช่วงชีวิต เพราะฉะนั้นการกำหนด ให้มีการเตรียมความพร้อมทั้งพ่อแม่ในการเลี้ยงดูบุตรและกระตุ้นพัฒนาการของบุตรให้มีความเหมาะสมกับทุกช่วงวัยทุกด้าน จึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น ควบคู่ไปกับการ สร้างสิทธิด้านแรงงานรวมถึงสนับสนุนสร้างครอบครัวให้ชีวิตของแรงงานดำเนินต่อไปอย่างปกติโดยไม่มีปัจจัยเรื่องการมีบุตรมาเป็นอุปสรรคหรือเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงหรือผู้ชายต้องออกจากงาน และประการที่สามสอดคล้องกับอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิการคุ้มครองความเป็นมารดา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดังที่อยู่ในวิดีทัศน์เมื่อสักครู่ นะครับซึ่งถือว่าการให้ความสำคัญ กับสิทธิสตรี ระหว่างคลอดหลังคลอด รวมทั้งพ่อ หรือบิดามีความสำคัญที่สมควรแก่การสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง กฎหมายในปัจจุบันอนุญาตให้ สตรี ลาคลอดได้ ตะกี้ก็บอกชัดว่า เก้าสิบแปด วัน แต่ว่า ผลการศึกษาเนี่ยบอกว่า เก้าสิบแปด วันไม่พอ เพราะว่าการเลี้ยงดูบุตรด้วยนมแม่อย่างน้อย ก็ไม่คงต่ำกว่าหกเดือน ที่เขียนมาให้ผมเนี่ยผมเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มันก็พอจะทราบอยู่ หก สามสิบแปด ก็คือต้องหนึ่งร้อยแปดสิบวัน เป็นอย่างน้อยแต่ว่าสิทธิเนี่ยก็ได้ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ก็คือสามเดือน บวกแปดวัน เพราะนั้นจึงเป็นที่มาของนโยบายหลายรัฐบาล รวมทั้งตอนผมเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ด้วย ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานประกอบการต่างๆรวมทั้งภาครัฐมีมุมให้นมแม่ จะจัดเป็นห้องเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่ว่านั่นแปลว่าแม่ต้องกระเตงลูกมา ในสถานที่ทำงาน เพราะฉะนั้นการขยายเวลา เก้าสิบแปด วันออกไปเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็น แล้วก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ภารกิจของข้อตกลงร่วมกันในวันนี้ จึงเป็นภารกิจที่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่ รวมทั้งการเปิดโอกาสให้ พ่อเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลลูกแม้ว่าจะไม่เนิ่นนานเท่าแม่ แต่ว่าสักช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เป็นเรื่องจำเป็น กฎหมายเปิดโอกาสให้พ่อสามารถลาเนื่องจากการมีบุตรได้ สิบห้า วัน แต่ปัญหาขณะนี้ก็คือดำเนินการได้เฉพาะในส่วนของภาคราชการ แต่ในส่วนภาคเอกชน ส่วนใหญ่นี่ยัง ไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นการลงนามบันทึกเจตนารมณ์สำคัญในการสร้างพลังบทบาทหญิงและชายเพื่อการเลี้ยงดูบุตรอย่างมีคุณภาพในวันนี้จึงเป็นอีกก้าวสำคัญของประเทศ ที่จะส่งเสริมโอกาสให้ผู้หญิงกับผู้ชายได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วม ในการสร้าง คนสร้างอนาคตให้กับประเทศตั้งแต่ เริ่ม คลอดจากครรภ์มารดา โดยให้ แม่กับพ่อเข้ามามีบทบาทสำคัญ การประกาศเจตนารมณ์วันนี้จึงประกอบด้วยหัวใจสำคัญคือหนึ่ง พนักงานหญิง ใน ยี่สิบเจ็ด องค์กรที่มาร่วมลงนามวันนี้ จากลาคลอดได้ตามกฎหมายไม่เกิน เก้าสิบแปด วันจะขยายไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลว่าจาก สาม เดือนเป็น สี่ เดือน แม้แต่ยังไม่ถึง หก เดือน แต่อย่างน้อยก็เป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่ง อันที่สอง พ่อ ถ้ารับราชการลาคลอดของภรรยาได้ สิบห้า วันเพื่อไปเลี้ยงดูบุตร แต่ทำได้เฉพาะราชการตอนนี้จะขยายวงไปจนถึงภาคเอกชนที่มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ด้วย และไม่เท่านั้น กรรมการที่ผมเป็นประธ น กรรมการกยศก็ได้เคยมีมติว่าและการลา สิบห้า วันที่ว่านั้น เดิมกำหนดต้องลาต่อเนื่องครบ สิบห้า ต่อไปนี้ไม่ต้อง สิบห้า รวดเดียวก็ได้ ทีละสามทีละสองทีละหนึ่งรวมแล้วไม่เกิน สิบห้า ตามสภาพความจำเป็นและความเป็นจริง นั่นแปลว่ายืดหยุ่นขึ้น อันนี้ก็คือเนื้อหาสำคัญของ เจตนารมณ์วันนี้ รวมทั้งการเน้นย้ำอีกประการหนึ่งคือให้ องค์กรที่มาร่วมลงนามมีมุมนมแม่ที่มีความสะอาดปลอดภัย ซึ่งอันนี้หลายที่ก็ทำแต่หลายที่ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าภาคปฏิบัติเนี่ยก็ยัง ติดขัดขยักขยอนมาก อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญของการประกาศเจตนารมณ์วันนี้ ที่สำคัญยิ่งก็คือว่า ช่วงเวลานี้อยู่ในช่วงวันสำคัญของประเทศ คือวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม จึงนับเป็นกิจกรรมที่เราทำนี้เป็นกิจกรรมสำคัญเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วยที่ทรงให้ความสำคัญในการส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงในฐานะของแม่และบทบาทของผู้ชายในฐานะพ่อที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น กิจกรรมวันนี้จึงเป็นกิจกรรมในช่วงเวลาที่เป็นมงคลอย่างยิ่งด้วยสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้ง ยี่สิบเจ็ด องค์กร ที่ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์บทบาทหญิงและชายเพื่อการเลี้ยงดูบุตรอย่างมีคุณภาพ และเป็นต้นแบบ ในการสนับสนุนให้ผู้หญิงได้ขยายวันลาคลอดบุตรและผู้ชายสามารถลาคลอดบุตรเพื่อช่วยเหลือภรรยาดูแลบุตรได้โดยเป็นการปฏิบัติ อย่างเป็นรูปธรรมเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานในวันนี้จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและขับเคลื่อนแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างกันต่อไปตลอดจนการขยายผลให้มีความก้าวหน้าและบรรลุเป้าหมายของการสนับสนุนให้ผู้หญิงมีพลังเป็นพลังสำคัญทางเศรษฐกิจ รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ตลอดจนส่งผลต่อการ ให้บุตรมีพัฒนาการสมวัยและบรรลุวัตถุประสงค์ของนโยบายรัฐบาลต่อไป ขอเปิดกิจกรรมณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับและผมขออนุญาตให้ท่านยังอยู่